สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูกุ้ง ก่อนที่เราจะเรียนรู้เรื่องต่อไป เดี๋ยวเรามาทบทวนของเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวานคุณครูจ๋าสอนเรื่องการเข้าห้องน้ำอย่างถูกวิธีใช่ไหมคะ นอกนั้นแล้วก็ยังมีคำศัพท์คำว่า Good morning สวัสดีตอนเช้า ใช่ไหมคะ วันนี้ Kru Pang ก็จะมีคำศัพท์เพิ่มเติมให้อีก 3 คำนะคะ คำแรกคือ 1 คำว่า boy B O Y boy เด็กผู้ชาย 2 girl G I R L girl เด็กผู้หญิง คำที่ 3 teacher T E A C H E R teacher แปลว่าคุณครูนอกจากจะมีคำศัพท์ทั้ง 4 คำแล้ว วันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้อตกลงของห้องเรียน โรงเรียนนะคะ ซึ่งวันนี้ Kru Pang ก็จะยกตัวอย่างก่อนนะคะ ว่าข้อตกลงในห้องเรียนมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 แต่งกายสุภาพเรียบร้อย 2. ห้ามนำอาหารมารับประทานในห้อง 3. เชื่อฟังคุณครู 4. ไม่พูดคำหยาบ 5. ไม่วิ่งเล่นในห้องเรียน 6. ห้ามส่งเสียงดัง 7. ตั้งใจเล่าเรียน 8. รักษาความปลอดภัยสำหรับอันนี้นะคะ จะเป็นข้อตกลงในห้องเรียน แต่ว่าห้องเรียนแต่ละห้องคุณครูประจำชั้นอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าครูประจำชั้นกับเด็กๆอาจจะร่วมเสนอความคิดเห็นว่าข้อตกลงของห้องเราเนี่ยควรมีอะไรบ้าง ต่อไปนะคะ Kru Pang ก็จะยกตัวอย่าง ข้อตกลงของโรงเรียนนะคะ เช่น 1. การมาโรงเรียน นักเรียนต้องมาถึงโรงเรียนก่อนเวลา 7:45 นาทีนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเด็กๆจะได้มาเตรียมตัวทำกิจวัตรประจำวันของตนเองในโรงเรียนก่อนนะคะ ข้อที่ 2 ทรงผม นักเรียนชายจะต้องตัดผมทรงนักเรียนหรือรองทรงสูง ส่วนนักเรียนหญิงจะไว้ผมทรงบ๊อบปลายยาวระดับไม่เกินต้นคอนะคะ หรือไว้ผมยาวไม่เกินกึ่งกลางหลัง ต้องถักเปีย2เปีย ผูกริบบิ้นสีน้ำเงิน ไม่มีลวดลาย ขนาดกว้างไม่เกิน1นิ้ว 3. การแต่งกายนะคะ จะใส่ชุดเครื่องแบบของโรงเรียน ถุงเท้าสีขาว ไม่มีลวดลาย เมื่อสวมใส่แล้วนะคะ ให้พับปลาย ขนาด 1.5 ถึง 2 นิ้วนะคะ แต่ส่วนของน้องอนุบาลจะเป็นถุงเท้าขาวแบบสั้นนะคะ ไม่มีลวดลายเหมือนกัน ส่วนรองเท้านักเรียนนะคะ ของผู้ชายนักเรียนชายจะเป็นผ้าใบสีดำหุ้มส้น ชนิดผูกเงื่อนมีรูร้อย 4-5 รู ส่วนนักเรียนหญิงจะเป็นรองเท้าหนังสีดำหุ้มส้น ส้นเตี้ย ผ้าใบสีขาวหุ้มส้น ชนิดผูกเงื่อนมีรูร้อย 4-5 รูเหมือนกันนะคะ ส่วนน้องอนุบาลจะเป็นรองเท้าหุ้มส้น หนังสีขาวและสีดำแบบสวมใส่ได้เลยนะคะ จะเป็นแบบมีตีนตุ๊กแกหรือติดกระดุมมีส้นเตี้ยนะคะ สำหรับวันนี้อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับข้อตกลงของโรงเรียน แต่โรงเรียนเรานั้นก็มีกฎระเบียบนะคะ เด็กๆนะคะ จะมีกฎระเบียบให้ไปถามคุณพ่อคุณแม่ได้ เพราะคุณพ่อคุณแม่จะได้ตอนวันประถมนิเทศเกี่ยวกับกฎระเบียบของโรงเรียนเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ครูกุ้งแค่ยกตัวอย่างให้เด็กๆได้รู้จัก สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆไม่ได้มีใบงาน แต่คุณครูจะให้เด็กๆไปทบทวนคำศัพท์ที่คุณครูกุ้งพูดไป ตั้งแต่แรกว่าคำศัพท์มีทั้งหมดกี่คำ เด็กๆลองไปทบทวนดูนะคะสำหรับวันนี้ครูกุ้งไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ